เปิดตัวมาครับ โคตรมวยแห่งสยาม โคตรมวยสารคาม แสนชัย พีเคแสนชัย มวยไทยยิมครับ นาวิทอาลิซาเดนี่ไม่ธรรมดานะครับ ชนะมา ยี่สิบห้า ครั้ง แพ้แค่ เก้า นะครับ ขึ้นมาครับ ทางด้านของวาฮิต วาฮิตโอบดเข้ามาครับ วาฮิตแข้งซ้ายครับแสนชัยดักไว้ เข่าซ้ายแทงแหลมเพียบ เข่าซ้ายทีก็ลงไปนอนตั้งคุ้มอยู่บนพื้นแล้วครับ ลงไปนั่งเครงคุ้มครับ เจอเข่าซ้ายแทงแหลมเพียบจากแสนชัย ไว้ไหมน้องเบา น้องเบาตัวคู่ตัวงงไม่ไหวเรียบร้อยเลยครับ โอ้จบครับ จบไวครับ โอ้ย โอ้ย อุจจาระหักใน อุจจาระหักในละพันนี้ โอ้ ต่อเช้าขี้ออกไม้นี่ โอเคหักในแล้วครับ เคหักใน ยาลังกาครับ ดูครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับ เข่าลูกนี้ครับ โอ้ผางเข้าไปครับ เต็มเต็มเข่าอีกทีครับ โอ้โห คือจุกแล้วครับ จุกแล้วแคนแล้ว ดูครับ แข้งซ้ายครับ แขนนี่แปลว่าจุกนะครับ แข้งซ้ายชัดไป มาซ้ายมัน เข่านี่ตามทันที โอออกมันแล้วเข่าตามทันทีครับ มันเกร็งไม่ทันครับ เพราะว่าไม่ไปกันหมัดอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ ออกหมัดแล้วเข่าตามทันทีครับ เกร็งไม่ทันครับคุณผู้ชมครับ แล้วเข่าใส่หน้าอีกหนึ่งดอกครับ แต่ว่าจบไปตั้งแต่เข่าใส่ท้องแล้วนะครับ